ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาในเดือนมีนาคม สองห้าหกเก้า นะครับ ฟังกันให้ชัดๆนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ในเดือนนี้นะครับ ดาวเสาร์นะครับ โคจรร่วมกับอาทิตย์อยู่ในเรือนการงาน เล็งไปยังเรือนพันธุ หมายถึงครอบครัว ยวดยานพาหนะญาติพี่น้อง ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ มีดาวศุกร์โยกหลังลัคนาอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภ ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภจริงๆนั้นโคจรอยู่ในเรือนสุภะซึ่งก็ให้ความหมายในทิศทางที่ดีเพราะไปโคจรอยู่ในเรือนคู่ธาตุ ด้วยกฎเกณฑ์เงื่อนไขดังกล่าวแล้วสามารถออกคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ชาวลัคนาราศี มิถุน เดือนมีนาคมเป็นเดือนแห่งการเดินทางเป็นเดือนแห่งการขยับขยายกิจการหรือสิ่งที่คุณทำมาหาได้ หลายคนอยากจะต่อยอดให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หลายคนมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่แปลกใหม่ออกไปจากเดิม หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ ช่วงนั้นความรักอื่นๆ ทำให้หงุดหงิดง่ายทำให้มีความรู้สึกถึงความขัดข้องในจิต ในใจ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า หลายสิ่งหลายอย่างขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น สิบหกถึงยี่สิบ งานยังดีอย่างต่อเนื่องแต่ชะตาจะทำให้เจอกับคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมระวังนะครับในช่วงนั้นอาจจะมีคนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไว้ใจใครไม่ค่อยได้ สิบหกถึงยี่สิบ ต่อไปด้วย ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นรายรับรายจ่ายพอกันแต่การเงินสะพัดดีทีเดียว ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด งานยังดีอย่างต่อเนื่องและช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นช่วงแห่งการเดินทาง ชาวลัคนาราศีมิถุนจำเป็นที่จะต้องเดินทาง มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องใครที่ทำธุรกิจทางไกลติดต่อต่างประเทศมักจะได้รับความสำเร็จดีเป็นที่น่าพึงพอใจ อยากกันนั้นเลยชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีดาวพฤหัสทับลัคนาอยู่นั้นได้องค์เกณฑ์นรักเกณฑ์ตามที่บอกไปแล้วเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยและดาวพฤหัสนี้นั้น <coughs> ส่งผลดี น้ำหนักตัวจะขึ้นหน่อย แต่ก็จะมีความสำเร็จในสิ่งต่างๆเข้ามาความรักแม้จะมีความขลุกขลักบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะลงตัว คนโสดมีโอกาสพบรักจากงาน งานพามาเจอกันไปดีลงานกันแล้วถูกอัธยาศัยทำให้อยากคบหากันมีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้น นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในเดือนมีนาคมมันเป็นเดือนที่คุณเองนั้นจะมีการเข้าสังคมใหม่ๆ หรือบางทีคุณอยู่เฉยๆได้สังคมมันเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีทั้งคนดีคนที่ต้องระวังขอให้ใช้สติสัมปชัญญะแยกแยะคนดีคนไม่ดี ให้ออกแล้วคุณจะมีความรู้สึกแฮปปี้ นะครับท้ายที่สุดนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณและผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลไม่ว่าคุณทำอยู่ทำไปบ้างแล้วหรือกำลังจะเริ่ม เดือนนี้โอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้โชคดีสวัสดีครับ